เย็น ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปขึ้นน้ำมัน หกถังนะครับผมไปชลบุรี มาขึ้นที่คลองส่งน้ำนะครับสมุทรปราการอำเภอบางพลี ตำบลบางปลาครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปรับของกันเลยครับไปกันเลย
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่คลังแล้วนะครับผมก็กำลัง จอดรอตอนบ่ายนะครับผมให้ ให้คนงานในคลังมาก่อนนะครับมาขึ้นมาขึ้นของ ตอนนี้ก็จอดรอแล้วครับผมนี่ครับก็เป็นบรรยากาศการจอดรออยู่ในคลัง นะครับ ทรงผมใหม่นี่มันเท่จริงๆเลยโอ้โห
ขวา
สวัสดีครับก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กิ้งขึ้นนะครับผม โอ้โหกิ้งขึ้นเลยโคตรโหดนะครับผม หนักสองร้อยโล หกถัง ตันสองกิ้งขึ้นนะครับผม เราไอเราก็นึกว่ามีคนขึ้นให้
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
โทรไปถามบอกไม่มีจ้ะพี่กิ้งขึ้นได้กิ้งขึ้นได้เลยค่ะอ๋อโอเครู้เรื่อง โอเคครับไปกันเลยครับไปทางชลบุรีครับไป
Hello nice people, kembali lagi bersama saya Febri X.
ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว <laughs> ครับผมก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุลักทุเลมากไม่เคยลงเลยนะครับผมไอ้ถังสองร้อยลิตรเนี่ย หนักมากครับผม โคตรหนักเลยเอาตรงๆขนาดผมรู้สึกว่าผมแรงเยอะนะขนาดผมกระทงกระแทกนะมันยังไม่ลงเลย หกถังก็เอาเรื่องเหมือนกันนะผม โอ้โหสุดยอดเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ